ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Gender Lens เรื่องเล่าผู้หญิงกับร่างกายของตัวเอง รายการที่จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเสรีภาพของผู้หญิงในการทำแท้ง กับมุมมองที่แตกต่างกันในสังคมไทยให้ทุกท่านได้รับฟัง
สวัสดีค่ะ พบกับโฆษณาบุตราที่จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเสรีภาพของผู้หญิงในการทำแท้ง กับมุมมองที่แตกต่างกันในสังคมไทย เมื่อพูดถึงการทำแท้งหลายคนอาจมองว่าเป็นเรื่องผิดศีลธรรม แต่ในสารคดีเวสเซอร์ เราได้เห็นว่าปัญหานี้เป็นเรื่องของสิทธิในการตัดสินใจและความปลอดภัยของผู้หญิง เราจะพาทุกคนไปสำรวจกันว่าทำไมบางประเทศถึงให้สิทธิผู้หญิงทำแท้งได้อย่างเสรี ขณะที่บางประเทศยังจำกัดสิทธินี้ และประเทศไทยที่เพิ่งปรับเปลี่ยนกฎหมายการทำแท้งในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปลี่ยนไปมากแค่ไหน สารคดีเวสเซลกำกับโดยไดอาน่า วิทเทน เล่าเรื่องราวของรีเบคก้า แพทย์หญิงชาวเนเธอร์แลนด์ ผู้ก่อตั้งองค์กร Women on Waves เธอและทีมงานใช้เรือเป็นคลินิกเคลื่อนที่ ให้บริการทำแท้งแก่ผู้หญิงในประเทศที่การทำแท้งผิดกฎหมาย โดยล่องเรือไปยังน่านน้ำสากล เธอทำสิ่งที่เห็นว่าเพราะกฎหมายไม่ได้ลดจำนวนการทำแท้ง แต่มันผลักไสให้ผู้หญิงต้องเสี่ยงกับการทำแท้งเถื่อนที่ไม่ปลอดภัยแทน เรื่องนี้สร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วโลก หลายคนชื่นชมว่าเธอปกป้องสิทธิของผู้หญิง ขณะอีกฝ่ายกลับหาว่าเธอกำลังทำลายศีลธรรมของสังคม ย้อนกลับไปก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กฎหมายไทยห้ามทำแท้ง ยกเว้นกรณีที่กระทบต่อสุขภาพของแม่ หรือเกิดจากการถูกข่มขืน แต่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าการจำกัดสิทธิการทำแท้งขัดต่อรัฐธรรมนูญ ทำให้มีการแก้ไขกฎหมาย แต่ปัจจุบันผู้หญิงไทยสามารถทำแท้งได้ภายใน สิบสอง สัปดาห์โดยไม่ต้องให้เหตุผล นี่เป็นก้าวสำคัญของสิทธิสตรี แต่ก็ยังมีข้อจำกัด เพราะหากอายุครรภ์เกิน สิบสอง สัปดาห์ ผู้หญิงยังต้องพิสูจน์ว่าการตั้งครรภ์มีผลกระทบต่อสุขภาพกายหรือจิตใจ ซึ่งหมายความว่าผู้หญิงบางคนอาจยังต้องเผชิญกับการทำแท้งเถื่อนที่ไม่ปลอดภัย คำถามคือ กฎหมายนี้เพียงพอหรือยัง หรือจริงๆแล้วผู้หญิงควรมีสิทธิในการตัดสินใจมากกว่านี้ งานวิจัยของวิลาสินี พนานครทรัพย์ พบว่ากฎหมายไทยมีข้อถกเถียงหลักสองประเด็นเกี่ยวกับการทำแท้ง นั่นคือ จุดเริ่มต้นของชีวิต และสิทธิของผู้หญิงในการตัดสินใจ ฝ่ายคัดค้านมองว่าการทำแท้งคือการฆ่าคน เพราะเชื่อว่าชีวิตเริ่มต้นตั้งแต่ปฏิสนธิ ขณะที่ฝ่ายสนับสนุนเชื่อว่าผู้หญิงควรมีสิทธิในร่างกายของตัวเอง แม้ว่ากฎหมายจะเปลี่ยนไปในทางที่เปิดกว้างขึ้น แต่แนวคิดอนุรักษ์นิยมยังคงมีอิทธิพลในสังคมไทย ทำให้ผู้หญิงที่ทำแท้งยังคงเผชิญกับการตีตราทางสังคม จากสารคดีเวสเซลแสดงให้เห็นว่า เมื่อกฎหมายจำกัดสิทธิของผู้หญิง พวกเธอจะหาทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดให้ตัวเอง การเปลี่ยนแปลงกฎหมายในไทยถือเป็นก้าวสำคัญ แต่ก็ยังไม่เพียงพอหากสังคมยังคงตีตราและปิดกั้นทางเลือกของผู้หญิง สุดท้าย คำถามที่เราควรคิดต่อคือ เราควรให้ความสำคัญกับศีลธรรมของสังคม หรือชีวิตและสิทธิของผู้หญิงมากกว่ากัน